ปล่อยเราจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเราเป็นอิสระจากเรื่องนั้นทันที นะครับพระองค์จ่ายราคาแล้วที่กางเขนเราก็จะรับการปลดปล่อยทันที ดังนั้นนะครับ เราไม่ควรที่จะอดทนกับบางสิ่งบางอย่าง ที่มันมา เล้าโลมในชีวิตของเราเข้ามาเล้าในชีวิตของเรา ทำให้เราไม่รับการปลดปล่อยพี่น้องเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องที่ง่ายๆแต่เป็นเรื่องที่ลึก หลายคนที่หลงทางจากทางของพระเจ้าเพราะความเชื่อไม่ถูกต้อง เพราะความเชื่อของเขา ที่เขาถดถอยที่เขา พระทัยพระเจ้าอยู่ในคริสตจักร และคริสตจักรเป็นคริสตจักรที่อะไรครับคริสตจักรจริงๆไม่ใช่ตึกนะครับแต่เป็นการรวมตัวของกลุ่ม ของกลุ่มผู้เชื่อ แต่เมื่อเขามีความเชื่อมากเขาทำถวายเกียรติพระเจ้าพระเจ้าได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเขาพระเจ้าได้รับเกียรติผ่านคริสตจักร นี่นะครับแต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการมากที่สุดเราตัวเรานี่แหละเป็นคริสตจักร ต่างคนต่างมีความเชื่อที่ถูกต้อง มีการเกียรติมีการเสียสละมีความรัก รักพระเจ้ารักเพื่อนบ้าน ตรงนี้แหละเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้า นะครับหลายคนทุ่มเททำงาน หลายคนทุ่มเทรับใช้พระเจ้า นะครับแต่สุดท้ายมัทธิวบทที่ เจ็ดใช่ไหมยี่สิบเอ็ดใช่ไหม พระเจ้าไม่รู้จักเรา ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ทำงานรับใช้พระเจ้าทุกหัวหัวปุกหัวปั๊มนะครับสมปุกสมบันหัวปักหัวปั๊มพูดผิด <laughs> นะครับ พระเจ้าบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้า คนชาติชั่วจงไปให้พ้นหน้าเรา เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการรับใช้พระเจ้ากับ การดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าก็คืออะไร นะครับ อยู่ในโรมบทที่สิบเอ็ดก็สิบข้อสิบสองข้อหนึ่งนะครับจะจำไม่ผิดนะครับ จากหลังจากยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสามข้อยี่สิบสี่นะครับผู้ที่นมัสการพระเจ้าต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงใช่ไหมครับและพระเจ้ากำลังแสวงหาคนที่นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงจิตวิญญาณและความจริงนะครับไม่ใช่การมานมัสการยกมือพระเจ้า ไม่ได้การร้องเพลงถวายสรรเสริญพระเจ้าแต่การนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงคือการดำเนินชีวิตจำต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ในทุกวันเวลา ทุกที่ทุกทาง แต่การนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรเป็นรูปแบบของการสรรเสริญพระเจ้า เรามาเพื่อยกย่องสรรเสริญพระเจ้า นะครับพระเจ้าให้เวลาให้สถานที่ในละในการที่เราจะยกย่องสรรเสริญนมัสการพระเจ้า ยกพระเจ้าเป็นที่หนึ่งไม่ใช่ยกตัวเองยกพระเจ้าเป็นที่หนึ่ง ให้ความสำคัญอยู่ที่พระเจ้า ตราบใดที่บนเวทีหรือทุกสิ่งทุกอย่างเราเด่นแสดงว่า เรากำลังแย่งซีนพระเจ้า เราไม่ได้ถวายเกียรติพระเจ้าเราต้องให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่ง ให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเราที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไร ให้เรานะครับ รู้เลยว่า หรือสงสัยก่อนว่าพระเจ้าได้รับเกียรติผ่านสิ่งนั้นไหมผ่านชีวิตเราไหม แต่ถ้าเราทำอะไรลงไปแล้วพระเจ้าไม่รับเกียรติแสดงว่า ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า มีคนเอาเงินให้เราวันนี้หมื่นบาทพาฉันไปธุระหน่อย วันนี้เป็นวัน วันสบาโตเนาะจะมาโบสถ์เออไม่เป็นไรพระเจ้าก็อยู่กับเรานี่แหละ ไปเอาเงินให้หมื่นบาทพาไปหน่อย เราก็ไป นะครับก็เปรียบเสมือนอะไรครับเปรียบเสมือนเมล็ดพืชที่ตกตามดินแล้วก็มีหนามมาครอบ เกิดความโลภเหมือนกับอย่าง มนุษย์ ชาวโลก นะครับตรงนี้นะครับ บ่งบอกถึงว่าความเชื่อเราเริ่มไม่ถูกต้องแล้ว นะครับความเชื่อของเราเริ่มไม่ถูกต้องแล้ว พี่น้องครับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเป็นหัวใจของพระเจ้าที่จะมาปลดปล่อย เพราะฉะนั้นคนที่ยังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แสดงว่าความเชื่อของเรากำลัง ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ความเชื่อของเรายังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเข้ามาบางสถานการณ์แต่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราอยู่ในพระเยซูคริสต์อ่ะ เอเมนไหมครับถ้าเราอยู่ในพระเยซูคริสต์จริงๆถ้าเราตายถอดเนื้อหนังจริงๆโคโลสีบทที่สามข้อที่สามใช่ไหมครับ เพราะว่าท่านได้ตายแล้วและชีวิตท่านซ่อนอยู่ในพระคริสต์ในพระเจ้า นะครับ จะไม่มีหนทางใดที่มาแตะเราได้เพราะเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ นอกเหนือจากว่าเราออกจากองค์พระเยซูคริสต์ นะครับ พี่น้องครับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยคำสาปแช่งทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงแล้วที่กางเขน มันจบลงแล้วที่กางเขนนะครับ นอกจากบางครั้งเราสร้างขึ้นมาใหม่ พระเจ้ารับผิด รับบาปเราไปหมดแล้ว นอกจากเราสร้างขึ้นใหม่ถึงจะสร้างขึ้นมาใหม่ก็ไม่ได้ทำให้ความรักของพระเจ้า ลูกของพระองค์ นะครับไม่ให้ความรักของพระเจ้าพรากไปจากเราเลย ทำผิดไป แต่ยังเชื่อพระเจ้าอยู่พระเจ้าก็มีวิธีการ หนึ่งยอห์นบทที่ข้อที่เก้าบางคนก็หัวหมอ นะครับไปทำผิดมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาอธิษฐานขอสารภาพความผิดบาปพระเจ้าก็อภัยให้นะ เพราะพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครจะปรับโทษเจ้า นะครับแต่มีคนหนึ่งนะที่จะทูตสวรรค์ของเรานี้ เมื่อเรารับเชื่อทูตสวรรค์อยู่กับเรา ทูตสวรรค์ก็ขึ้นขึ้นลงลงไปรายงานพระเจ้าตลอดมารซาตานก็ขึ้นขึ้นลงลงไปรายงานกับพระเจ้าตลอด ทูตสวรรค์ โอ้พระเจ้าวันนี้ คนนี้นะที่พระเจ้าให้มา สถิตอยู่เขามาปกป้องเขานี่โอ้วันนี้เขามานมัสการยกมือถวายเกียรติพระเจ้าร้องเพลงสุดยอดเลยพระเจ้า มารวะจริงหรือเปล่า เมื่อวานมันไปทำอะไรมาเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้น พระเนตรของพระองค์เฝ้าอยู่ทุกที่ทุกหนทุกแห่งเฝ้าดูทั้งคนดีและคนชั่ว นะครับแต่ลูกของพระเจ้า ด้วยความเชื่อ นะครับยังไงก็กอดขาพระเยซูไว้ นะครับพระเจ้าไม่สลัดเราแน่นอนพระเจ้ามีแต่ด้วยความรัก จะโอบกอดเราปกป้องเราช่วยเราดูแลเรา นะครับ แต่เราอย่าเปิดโอกาสให้มารมาปักปำในความคิดของเรา หลายคนยอมให้มันมาปักปำในความคิดของเราเริ่มสงสัยแล้ว นะครับ เริ่มสงสัยในพระเจ้าเริ่มสงสัยในการงานที่เราทำเริ่มสงสัยการอวยพรที่มาจากพระเจ้าว่าเป็นจริงหรือเปล่า นะครับก่อนอาดัมเอวาจะล้มลงในความบาปก็เพราะอะไรครับ ไม่เชื่อฟังเกิดความสงสัยไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ถ้าเขาพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ที่พระเจ้าประทานให้ก็จะไม่มีปัญหาเลย นะครับเพราะฉะนั้นใครที่หลบหลีกหลบเลี่ยง พระเจ้าหลบหลีกหลบเลี่ยงผู้รับใช้หลบหลีกหลบเลี่ยงการอ่านพระวจนะพระคำของพระเจ้าเริ่มจะเป็นเหมือนอาดัมเอวาแล้ว เริ่มจะกลัวพระเจ้าแล้ว <laughs> เริ่มจะกลัวพระเจ้าแล้วเริ่มจะหลบพระเจ้าแล้วเพราะทำผิด เพราะทำความบาปไม่ต้องกลัวพระเจ้าให้มาหาพระเจ้าด้วยการอะไรครับโมทนาพระคุณพระเจ้าและสารภาพความบาปผิดนะครับพระเจ้า เลือกเราแล้วเอเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้าเลือกเราแล้วแล้วพระเจ้าปลดปล่อยแล้วพระเจ้ารับไปแล้ว นะครับพระเจ้าจึงตีสอนนะครับ ทุกคนที่อยู่ในกระบวนการตีสอนอาจจะเจ็บปวดบ้างแต่ทนได้พระเจ้าให้แอกที่พอเหมาะ นะครับพระเจ้าให้แอกที่พอเหมาะสำหรับชีวิตพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเห็นชีวิตเราเป็นอิสระนะครับ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปร่วมสัมมนาประชุมด้วยเลยก็ก็ได้บางครั้งนะครับมันจะเกิดขึ้นกับเราก็ต่อเมื่อเรายอมรับนะครับเรายอมรับ หลักการความเชื่อที่ถูกต้องที่ตรงกับถ้อยคำของพระเจ้า นะครับเพราะเมื่อไหร่ที่ถ้อยคำของพระเจ้ากลายมาเป็นป้อมปราการที่แข็งแรงในใจของเรานะการปลดปล่อยจะเป็นเรื่องปกติในชีวิตของเราเลยเอเมนไหมครับเอเมนนะครับดังนั้นจึงจำเป็นที่เราต้องมีความเชื่อที่ถูกต้องเกี่ยวกับวันนี้เจาะจงความเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับและวันนี้ เราจะมาสร้างป้อมปราการด้วยกันสี่ข้อนะครับ มีอยู่สี่ประการที่จะสร้างป้อมปราการในการ นะครับขจัดโรคภัยไข้เจ็บออกไปนะครับใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บฟังดีๆวันนี้พระเจ้าจะรักษาแน่นอน นะครับเพราะบางครั้งเราได้ยินได้อ่านในพระคัมภีร์ถึงสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำนะครับพระองค์ได้ทรงรักษา นะครับแต่เราไม่ได้นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา นะครับ จะเห็นไหมว่าองค์พระเยซูคริสต์พระกายของพระองค์นะครับ รับสภาพที่ไม่ดีไปแล้วจากชีวิตของเรา นะครับจึงเป็นสิ่งที่น่าเสียใจที่พระเยซูคริสต์กระทำให้กับเราแล้วแต่เรา ยังไม่เข้าใจ แล้วยังต้องตรึงพระเยซูคริสต์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายคนเข้ามาในคริสตจักรมีปัญหาอย่าลืมว่าองค์พระเยซูคริสต์ ถูกตรึงที่นอก วิหารถูกตรึงที่นอก พระพา นอกเมืองนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้ามาในคริสตจักร ให้ทุกคนเหยียด ครับเหยียดแขนลงมาถูกตรึงก่อน พระเจ้าตรึงตัวเองตรึงเนื้อหนังตรึงอารมณ์ไปต่างๆข้างนอกวิหารแล้วเข้ามานะครับ เข้าใจพระอิมก็มาถึงกลางแขนเลย <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับประการแรกนะครับถ้าเราเข้าใจว่านะครับ พระองค์จ่ายราคาเพื่อเราแค่ไหนประการแรกนะครับ ฟังดีๆครับ งานรับใช้ ของพระเยซูในแผ่นดินโลกเป็นเรื่องของการรักษาโรค ประการแรกเลย นะครับ พระเยซูลงมาบนโลกใบนี้เพื่อรักษาโรค ดังนั้นถ้าเราดูภารกิจของพระองค์ในโลกเราจึงเห็นว่าการเปิดเผยให้เห็นถึงหัวใจของพระเจ้าว่าพระองค์รักษาโรคพระเจ้าต้องการที่จะเห็นผู้คนของพระองค์นั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มาระโกบทที่หนึ่งนะครับข้อสามสิบสองถึงสามสิบสี่ เวลาเย็นวันนั้นครั้นตะวันตกดินแล้วคนทั้งหลายพาบรรดาคนเจ็บป่วยและคนที่มีผีสิงมาหาพระองค์และคนทั้งเมืองก็แตกตื่นนะครับมาออกกันอยู่ที่ประตูพระองค์จึงทรงรักษาคนเป็นโรคต่างๆให้หายหลายคนและได้ทรงขับผีออกเสียหลายผีแต่ผีเหล่านั้นพระองค์ทรงห้ามไม่ให้พูดเพราะมันรู้จักพระองค์เห็นไหม ฝ่ายวิญญาณผีมันรู้จักองค์พระเยซู ผีมันรู้จักองค์พระเยซูที่อยู่ในชีวิตของเราหลายคนไปขับผีทำไมบางคนผีออกบางคนผีกลัวเพราะมันรู้ว่าเรามีองค์พระเยซูเราติดสนิทกับองค์พระเยซู เรารู้น้ำใจของพระเจ้าและพระเยซูคริสต์เราให้พระเยซูคริสต์เป็นเจ้านายเหนือนายเราในการดำเนินชีวิตมันรู้แค่เดินไปเฉยๆมันก็ออกไปก็แล้วก็มี นะครับ แต่หลายคนไปขับผีขับลงไปน้ำลายไหลแล้วยังไม่ออกอีก มีพระเยซูอยู่แต่ว่าอะไรครับชีวิตไม่ดำเนินในถ้อยคำของพระเจ้า กลับมาสะบอบสะบอมอีกต่างหาก <laughs> ปวดแขนปวดเข่ามีมากมาย นะครับพี่น้องครับนี่คือหัวใจของพระเจ้าพระเจ้าเกลียดความเจ็บไข้ได้ป่วยจำไว้บอกคนข้างๆว่าพระเจ้าเกลียดความเจ็บไข้ได้ป่วย แม่ฮาเลลูยานะครับความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับพระเจ้า และเป็นขัดแย้งกับพระประสงค์ของพระเจ้าด้วย เพราะฉะนั้นทุกที่ที่พระองค์ไปพระองค์จึง รักษาทุกที่ที่พระองค์ไปพระองค์จึงทรงขับไล่ขับผี นะครับ เราก็สามารถทำได้เมื่อเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้า มันอยู่ที่ว่าความเชื่อของเราเราเชื่อว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าไหม นะครับถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะทำได้และคนที่เป็นลูกของพระเจ้าต้องดำเนินชีวิตเหมือนคุณพ่อเอเมนไหมครับ ดำเนินเหมือนชีวิตของพ่อนะครับ และพี่น้องจะเห็นว่าพระองค์ใช้เวลาเยอะมากในการรักษาคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย และอย่าลืมว่าพระเยซูยังทรงพระชนอยู่ไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันนี้หรืออดีตกาล นะครับและไม่มีครั้งใดเลยที่พระองค์ปฏิเสธการรักษา พระองค์ไม่เคยปฏิเสธการรักษาเลยนะครับ แม้แต่วันนี้พระองค์ก็ไม่ปฏิเสธ นะครับทุกคนที่เข้ามาหาพระองค์ด้วยความเชื่อ จึงได้รับการรักษาให้หายนะครับทุกคนเข้ามาหาพระองค์ด้วยความเชื่อจึงได้รับการรักษาให้หายทุกคนที่พระองค์ไปก็จะรักษาทุกแห่งทุกคนที่พระองค์ไปรักษาแล้วก็ขับผีมีสองพระราชกิจที่หลักๆเลย รักษาแล้วก็ขับผี มองดูข้างครับมีผีไหม <laughs> บางคนเริ่มมีผีแล้ว ผีง่วงเหงาหอนอนเริ่มเข้าแล้ว ขับออกด่วน อ้าววางมือคนข้างครับ ในนามพระเยซูผีง่วงนอนจงออกไป ดูใครจะแรงกว่ากัน เอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับพระเยซูยังคงรักษาความทุกข์เจ็บป่วยความเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ววันนี้พระองค์สามารถรักษาเราเช่นกันเอเมนไหมครับยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเก้าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าพระบุตรจะกระทำสิ่งใดตามใจไม่ได้นอกจากที่ได้เห็นพระบิดาทรงกระทำเพราะสิ่งใดที่บิดาทรงกระทำสิ่งนั้นพระบุตรจึงทรงกระทำด้วยนี่คือหัวใจของพระเจ้าผ่านองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ใช้องค์พระเยซูคริสต์ในการทำกิจนี้ นะครับพระเยซูก็ทำก็เพราะพระบิดาสั่งนะครับจึงไม่น่าจะมีความสงสัยในเราด้วย พี่น้องครับฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่สามพระบุตรทรงเป็นแสงสะท้อนพระสิริของพระเจ้าและทรงมีสภาวะพิมพ์เดียวกันกับพระองค์เห็นไหม นี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าที่ผ่านพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าน้ำพระทัยพระเจ้านั้นทรงต้องการรักษาเรา บอกคนข้างๆอีกครั้ง พระเจ้าต้องการรักษาคุณ เอเมน อีกประการหนึ่งนะครับที่จะวางรากฐานในการรักษาโรคของเราก็คือข้อที่สอง การหายโรคได้รวมกับพันธกิจแห่งการไถ่ด้วย นะครับ การหายโรคเป็นพันธกิจที่รวมกับการไถ่ด้วย นะครับ แน่นอนที่พระองค์นะครับยอมตายเพื่อเราจะรับความรอดชั่วนิรันดร์ แต่พระองค์ก็ยังจ่ายการรักษาโรคด้วย ครับ จ่ายการรักษาโรคที่เกิดขึ้นนี้ด้วย เห็นไหม บางคนที่เดินติดตามพระเจ้า พระเจ้า บางคนเริ่มหายแล้ว บางคนเริ่มเป็นปกติ ถึงจะไม่หายเลยแต่ว่าดีกว่าเดือนที่แล้ว ดีกว่าอาทิตย์ที่แล้ว เอเมนไหมครับ ดีกว่าปีที่แล้ว บางที่หายไปไม่รู้ตัว นะครับ หายไปโดยไม่รู้ตัวเลย นะครับ ถ้าเรามองภาพวิหารพี่น้อง ถ้าเรามองภาพวิหารเดิมในพระพลา มีคำสั่งที่พระเจ้าได้มอบ ได้บอกไว้กับโมเสส ว่าต้องสร้างพระพลาแบบนั้นแบบนี้ ขนาดนั้นขนาดนี้ กว้างลึกขนาดนั้นขนาดนี้ แม้แต่กลิ่นหอมน้ำหอมนะครับ พระเจ้าก็ได้บอกออกแบบไว้ นะครับ แม้แต่ตอนสุดท้ายที่อิสราเอลเข้าไปในดินแดนพันธสัญญานะครับ กษัตริย์ซาโลมอนก็ได้สร้างวิหารที่งดงามขึ้นมา มูลค่าเยอะแยะมากมายเป็นทองคำ เป็นไข่มุก เยอะแยะมากมาย พี่น้องครับ แต่ตอนนี้ เราได้เป็นวิหารของพระเยซูคริสต์ เราได้เป็นวิหารของพระเยซูคริสต์ แสดงว่าพระเจ้าห่วงใยไหมครับ พระเจ้าต้องการที่จะสร้างเราไหม พระเจ้าต้องการที่จะปลดปล่อยเราไหม นะครับ ถ้าพระเจ้าต้องการให้วิหารชั่วคราวสวยงามขนาดไหนแล้ว ร่างกายของเราที่เป็นพระวิหารของพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้สวยงาม มากขนาดไหน
เอเมน
พระเจ้าต้องการที่จะให้หายขนาดไหน เห็นไหมคนที่อยู่ในพระเจ้าจะมีพระสิริ คนที่มีพระสิริก็แสดงว่ามีพระเจ้าอยู่ในชีวิตจริงๆนะครับ มีแสงสว่างของพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิต ไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นแสงสว่างนะครับ แต่พระเยซูคริสต์เป็นแสงสว่าง นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปประกาศ เราความดีของเรา ไปประกาศมันไม่ได้ ต้องเอาความดีขององค์พระเยซูเยซูคริสต์นะครับ คำว่าเกลือตัวนี้คืออะไรครับ ความเชื่อความดี แสงสว่างคือการประกาศความดี ถ้าเราไม่เป็นเกลือ เราไม่เป็นคนดี เราไปประกาศ เราจะเป็นแสงสว่างไหมครับ เป็นไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น พระเจ้าก่อนที่พระเจ้าจะบอกให้สาวกออกไปสั่งสอนสุดปลายแผ่นดินโลกนั้น เขาต้องเป็นเกลือและเป็นแสงสว่าง เขาต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมาย นะครับ ได้เรียนรู้จากพระเจ้าจากพระเยซู พี่น้องครับ และอีกวิธีหนึ่งที่เราจะมีสง่าราศี นะครับที่ถวายเกียรติพระเจ้าก็คือเราต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเชื่อแบบนี้นะครับเราจะหายวันนี้เลยเอเมนไหมครับ นะครับเราจะหายวันนี้เลยนะครับดังนั้นการหายโรคและการมีสุขภาพดีนะครับจึงรวมอยู่ในการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์ด้วยนี่คือประการที่สองการหายโรคนะครับ มีอยู่ประมาณยี่สิบประการครับพี่น้อง นี่ประการที่สอง เอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องไม่อาเมนเลยเหรอครับเอออาเมนไม่ชื่นชมยินดีเลยเหรอ อันนี้เป็นแค่ข้อที่สองเหลืออีกสิบแปดข้อพี่น้อง นั่นแหละพระองค์ยอมรับในสิ่งที่เราจะได้รับไปนะครับเพื่อเราจะรับพระองค์ในสิ่งที่เราไม่สมควรได้รับ เพราะพระองค์บอกว่าเพราะรอยแผลที่ถูกเฆี่ยนนั้นเพื่อให้เราได้หายดี นะครับภาพของพระเยซูถูกตรึง นะครับสุขภาพร่างกายของเราพระเจ้ารับไปจริงๆพี่น้องเชื่ออย่างนั้นไหม ถ้าพี่น้องเชื่อเฉพาะคำพูดหรือใครได้ฟังมาแบบนี้แต่ไม่ได้เชื่อลงลึกอย่างรากลึกเข้าไปถึงความเจ็บปวดของพระเยซูคริสต์ที่รับบาปที่รับความเจ็บไข้ได้ป่วยของเราไปแล้วมันก็เป็นแค่ เชื่อในสิ่งที่ยิน แต่ไม่ได้เข้าซาบซึ้ง ในชีวิต นะครับกาลาเทียบทที่สามข้อสิบสามพระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นความสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติโดยการที่พระองค์ทรงยอมถูกแช่งสาปเพื่อเรา นะครับเพราะคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่งสมัยนั้นนะครับถ้าใครถูกแขวนก็คือโดนสาปแช่ง พระเยซูไถ่เราแล้วในความเจ็บปวด นะครับแต่ในบางบริบทพี่น้องฟังดีๆฟังดีๆนะครับนี้สำคัญแต่ในบริบทหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบทำไมเราเจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยเหตุนี้พวกท่านหลายคนจึงอ่อนกำลังและป่วยไข้และบ้างก็ล่วงหลับไป ตอนนี้พูดถึงบริบทมหาสนิท และกำลังตักเตือนคริสตจักรโครินธ์อยู่นะครับ เพราะว่าเขากินไม่ถูกต้องเขาดื่มไม่สมควรในช่วงพิธีรับพิธีมหาสนิทเขายังพากันกินข้าวเขายังพากันดื่มเหล้าดื่มอะไรอยู่ในโบสถ์ในวิหารในคริสตจักรเมืองโครินธ์อยู่ นะครับจึงไม่เป็นการสมควร นะเพราะฉะนั้นการรับพิธีมหาสนิทอย่ารับเล่นๆบางคนหายผ่านพิธีมหาสนิทเลย โรคภัยไข้เจ็บ นะครับให้ระลึกถึงพระเยซูคริสต์ที่บนกางเขนจริงๆหลายคนพระเจ้าปลดปล่อยผ่านพิธีมหาสนิทหลายคนที่เคี้ยวขนมปังเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็นึกถึงพระเยซูความบาดเจ็บความเจ็บปวดทำไมหลายคนที่ร้องไห้ เพราะอะไรครับเพราะเขาเข้าไปสู่ อยู่บนกางเขนกับพระเยซู หลายคนแต่ต้องสัมผัส เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ที่เป็นหัวใจของพระเยซูคริสต์ที่ให้พระเจ้าให้พระเยซูคริสต์มาตายที่กางเขนเพราะนั้นพิธีมหาสนิทสำคัญที่สุด นะครับเราอย่ารับเล่นๆอย่ารับเล่นๆแล้วก็อย่าหัวเราะไปนะครับให้จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าไม่งั้นบางคนก็ร่วงหลับบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะรับพิธีมหาสนิทไม่ถูกต้อง นะครับวันนี้ผมเอามารวมกันที่จริงสอนในกลุ่มแคร์ วันนี้จะเทศแบบอธิบายนะครับเพื่อพี่น้องจะได้มีความเข้าใจด้วยนะครับในการทรงนำที่มาจากพระเจ้า พี่น้องครับ พระเยซูไถ่แล้วมาดูมุมมองที่สามนะครับมุมมองที่สามของพระเจ้าที่มีต่อความเจ็บป่วย อันนี้เป็นข้อเผยพระวจนะ ฟังดีๆนะครับเป็นข้อเผยพระวจนะของโยบบทที่สี่สิบสองข้อที่สิบ และพระเจ้าทรงให้โยบกลับสู่สภาพดี เมื่อท่านอธิษฐานเผื่อสหายของท่านและพระเจ้าประทานให้โยบมีมากเป็นสองเท่าของที่มีอยู่ก่อน ไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะเคยได้พูดเกี่ยวกับโยบแล้ว นะครับ ทำไมพระเจ้าถึงให้โยบกลับสู่สภาพเก่าเพราะอะไรครับ เพราะท่านอธิษฐานเผื่อสหายของท่าน สหายของท่านมาดีไหม ไม่มาดีมาต่อว่า แม้แต่ภรรยาก็ให้เลิกนับถือพระเจ้า แต่ท่านยังยืนหยัด นะครับและสิ่งที่ท่านทำก็คืออธิษฐานเผื่อคนที่ข่มเหงอธิษฐานเผื่อศัตรู สิ่งนั้นโรคภัยไข้เจ็บก็หาย ทรัพย์สมบัติพระเจ้าก็ให้มากกว่าเดิม พี่น้องครับวันนี้พระเจ้ากำลังจะพูดกับใครบางคนว่าต่อไปท่านจะมีมากเป็นสองเท่ามากกว่าเดิม
เอเมน
เมื่อท่านมีความเชื่อแล้วก็อธิษฐานเผื่อคนที่ข่มเหงท่านอธิษฐานสำหรับคนที่เอารัดเอาเปรียบท่าน อธิษฐานเผื่อคนที่มาทวงหนี้จากท่าน พระเจ้าจะให้คืนสองเท่า
เอเมน
และจะกลับสู่สภาพที่ดี
เอเมน
ภรรยาของโยบก็สวยลูกโยบก็สวย นะครับ พี่น้องครับพระเยซูนะครับตรัสในลูกาบทที่สี่ข้อสิบแปดว่า พระวิญญาณแห่งพระเป็นเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้าเพราะว่าพระองค์ได้ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจนและพระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้าให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยให้ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีกให้ปล่อยผู้ถูกบีบบังคับเป็นอิสระพระพระเยซูมาเพื่ออะไรครับเพื่อปลดปล่อย พระเยซูมาเพื่อปลดปล่อย นะครับไม่ได้มาอย่างอื่นมาปลดปล่อยนะครับเพราะคนเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับกำลังตกเป็นเชลยของมารซาตาน วันนี้พระเจ้าจะปลดปล่อยทุกคนวันนี้ใครไม่หายไม่ต้องกลับ เอเมน ไม่ใช่หายไปจากโบสถ์นะครับ หายจากโรคภัยไข้เจ็บวันนี้ใครไม่หายจะต้องกลับนอนด้วยกันอย่างนี้แหละให้พระเจ้ารักษาให้หายเอเมนนะครับลูกาบทที่สิบสามข้อสิบหก หญิงหลังโก่งที่ถูกซาตานผูกมัดนะครับ นี่คือลูกาบอกว่าฝ่ายผู้หญิงนี้เป็นเชื้อสายของอับราฮัมซึ่งซาตานได้ผูกมัดไว้สิบแปดปีแล้วไม่ควรหรือที่จะให้เขาหลุดพ้นจากเครื่องจองจำอันนี้ในวันสะบาโตเอเมน พระเจ้าจะรักษา ไม่หายไม่ต้องกลับ เอเมนขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าจะปลดปล่อยในวันสะบาโต เพราะฉะนั้นจึงถือว่าวันสะบาโตสำคัญผมจึงหนุนใจพี่น้องว่าอย่าขาดวันสะบาโตถ้าไม่มีกิจจำเป็นจริงๆนะครับ กิจการบทที่สิบข้อสามสิบแปดนะครับคือเรื่องพระเยซูชาวนาซาเรตว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภานุภาพด้วยฤทธานุภาพอย่างไรและพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารเบียดเบียนเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตกับพระองค์ พระเจ้าสถิตกับพระเยซูพระเยซูสถิตในเรา เรามีฤทธิ์อำนาจฤทธิ์เดชเหมือนพระเยซูเอเมนไหมครับ ขอบคุณพระเจ้าที่มั่นใจแค่สองคนคนอื่นยังไม่มั่นใจใช่ไหม หรือพระพระเยซูกำลังวนเวียนอยู่กำลังเคาะประตูอยู่ยังไม่เปิดประตูให้ใช่ไหมเอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเยซูอยู่กับท่านเอเมนไหม นั่นที่แหละเอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับประการที่สี่นะครับอ่ะประการสุดท้ายเนาะเอาอีกหลายๆข้อเอาไว้อาทิตย์หน้าเนาะประการที่สี่นะครับมีสี่ประการนะครับ การหายโรคอยู่ในคำสั่งของพระเยซู นะครับการหายโรคอยู่ในคำสั่งของพระเยซูพระเยซูสั่งสาวก ในนามของเรานะครับมาระโกบทที่สิบหกนะครับมาระโกบทที่สิบหกข้อสิบห้าข้อสิบหกพี่น้องนะครับเปิดดูก็ได้ มาระโกบทที่สิบหกข้อสิบห้าถึงสิบแปดนะครับ ถึงสิบแปดเลย ฝ่ายพระองค์จึงตรัสสั่งพวกสาวกว่าเจ้าทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน ผู้ใดเชื่อและรับบัพติศมาแล้วผู้นั้นจะรอดแต่ผู้ใดไม่เชื่อจะต้องปรับโทษต่อไปนะครับมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั่นคือเขาจะขับผีออกโดยนามของเราเขาจะพูดภาษาแปลกๆเขาจะจับงูได้ถ้าเขากินยาพิษอย่างใดจะไม่เป็นอันตรายแก่เขาและเขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วยแล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค พระเจ้ากำลังตรัสกับพวกท่าน นี่คือความเชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้าแต่หลายคนไม่เชื่อ หลายคนสงสัยจริงหรืออาจารย์ เพราะว่าเรากำลังมองตามเนื้อหนังของมนุษย์ตามของโลก วันนี้พระเจ้าจะปลดปล่อยท่านท่านเชื่ออย่างนี้ไหม ท่านเชื่ออย่างนี้ไหม เอเมนพี่น้องอย่าใช้อารมณ์ในการกระตุ้นความเชื่อ หลายคนถ้าอาจารย์ตะโกนดังก็เอเมนดังๆนี่คือเป็นการอารมณ์ต่ออารมณ์นะครับพี่น้องมีความเชื่อแบบนี้ไหม เอออย่างนี้นะครับ บางคนนมัสการพระเจ้าดนตรีสนุกสนานค่อยสนุกสนาน นะครับถ้าดนตรีป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนี่ไม่สนุกสนานแล้วนี่ท่านกำลังนมัสการดนตรีไม่นมัสการพระเจ้า เอเมนไหมครับ อันเราจะเริ่มนมัสการใหม่ดีไหม ขออีกรอบหนึ่งดีไหมเอาแล้วก็เทศนาแบบนี้อีกรอบหนึ่งเนาะจะได้ฝังลึกเข้าไปเอาสักบ่ายสี่ เอเมนไหม เอเห็นไหมมีความเชื่อมีความเชื่ออย่างนั้นบอกคนข้างว่าวันนี้พระเจ้าจะรักษาท่าน บอกด้วยความเชื่อว่าวันนี้พระเจ้าจะรักษาท่าน พระเจ้าปลดปล่อยท่านแล้ว พระเจ้ารับไปหมดแล้ว เอเมนขอบคุณพระเจ้าให้เราลุกขึ้นครับ